บ o มคอลลาเจนพลัสเราได้คัดสรรสาสสก,กัดเกรดพรีเมียมที่มีงานวิจัยทางคลินิกและได้รับรางวัลการันตีจากทั่วทุกมุมโลกมากถึงสาง16ชนิดมารวบรวมไว้ในบูมคอลลาเ e นพลัสเพื่อส่งต่อคุณประโยชน์สำคัญของคอลลาเจนในรูปแบบไดเปปไทด์และไตรเปปไทด์ที่มีส่วนช่วยให้ผิวพรรณผมและเล็บของคุณแข็งแรงและดูมีสุขภาพดี พร้อมด้วยสารสกัดที่มีวิตามินซีสูงและสารสกัดที่มีคุณสมบัติโดดเด่นในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงกาเล็โตอาริโกซัคคาไรพร้อมด้วย a s สตา a ซนติกที่เป็นซูเปอร์แอนตี้ออกซิแดนท์ที่มีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินซีถึง6,000เท่า Boom plus, บูมคอลลาเจนพลัสเพราะความแข็งแรงที่แท้จริงต้องออกมาจากข้างใน